สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันศุกร์ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขายจะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นจากระดับต่ำสุดในรอบ เจ็ด เดือนเมื่อเทียบกับเยน เนื่องจากการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่น หลีกเลี่ยงประเด็นอัตราแลกเปลี่ยนต่างประเทศ ขณะเดียวกันก็ทำกำไรเล็กน้อยในสกุลเงินอื่นๆ ก่อนวันหยุดอีสเตอร์อันยาวนาน หุ้นเอเชียขยับสูงขึ้นเล็กน้อยขณะที่ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยเนื่องจากผู้ซื้อขายให้ความสนใจในการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่น แม้ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับภาษีศุลกากรที่บังคับใช้โดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะทำให้ความเชื่อมั่นยังคงเปราะบางก็ตาม ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมบนเครือข่ายอีเธอเรียมลดลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ ห้า ปี เนื่องจากปริมาณกิจกรรมบล็อกเชนอยู่ในช่วงสงบ ค่าธรรมเนียมเครือข่ายอีเธอเรียมอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งหกแปด ดอลลาร์ต่อธุรกรรม และค่าธรรมเนียมที่ลดลงสอดคล้องกับจำนวนผู้ส่งอีเทอร์ที่ลดลง หุ้นดอลลาร์วอนสองรายการเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในรอบการซื้อขายล่าสุด เอ็ม เอ ซี ดี บ่งชี้โอกาสที่ซื้อค่ะ หุ้นออสซี่ดอลลาร์สองรายการลดลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในรอบการซื้อขายล่าสุด สัญญาณซื้อของ ซี ซี ไอ สอดคล้องกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมค่ะ ราคาหยวนดอลลาร์ส่วนใหญ่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด เอ็ม เอ ซี ดี บ่งชี้โอกาสที่ซื้อค่ะ ออยล์สูงขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับดอลลาร์ในรอบการซื้อขายล่าสุด สัญญาณซื้อของ indicator วัดความสัมพันธ์ของ อาร์ เอส ไอ ต่อช่วงสูงต่ำ สอดคล้องกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมค่ะ ปฏิทินเศรษฐกิจรอบนี้อัดแน่นด้วยข้อมูลจากหลากหลายแหล่งทั้งสำคัญมากและสำคัญปานกลาง ทุกชิ้นมีผลต่อสภาวะการซื้อขาย ผู้ลงทุนบางคนเลือกเข้าหรือออกทันทีที่ตัวเลขประกาศ แต่บางคนจะรอให้ตลาดซึมซับข้อมูลก่อนจึงตัดสินใจ จึงอาจเห็นแรงเหวี่ยงระลอกสอง
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันศุกร์ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ ขออวยพรให้ท่านผู้ชม มีวันซื้อขายที่มีกำไร